Let's go.
หลาไปสอง ตายสอง เจเกอร์ ตายสาม สวยละ เอาละครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนผู้ชมทุกท่านนะครับมีคาเบโอเลยครับวันนี้อยู่เกม อาร์ โอ วี อีกรอบหนึงนะครับวันนี้ผมอยากให้โฟกัสชื่อมูหลาดมากเลยครับผมก็ไม่ได้สังเกตนะดูชื่อเขาดิ Keera จะครองโลกนะครับผมว่าผมมาเล่น Keera วันนี้ในวันนี้นะฮะโอ้โห นะฮะก็ไม่ได้คอนเทนต์แต่อย่างใดไม่ได้นัดมันอย่างใดนะครับผม ก็ฟลุกล้วนๆนะฮะโอเคมาวันนี้นะครับกด Keera มาในโหมด ห้า วี ห้า นะครับผมก็เกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่แลดูปกติสุขที่สุดแล้วนะฮะ คือกดมา comp เหมือนกับลง rank เลยด้วยซ้ำนะยกเว้นฝั่งเรา <laughs> ยกเว้นเดอะแฟตแล้วกันนะฮะแต่ตัวที่เหลือก็ถือว่า comp rank อยู่นะมีกงมีแกรกอะไรอย่างงี้ หุย นะครับโอ้โหเปิดมาแก๊กก็เจ็บเลยนะแต่เกมนี้แก๊กเอา เอส คิว มานะเออค่อนข้างแปลกนะครับผมอืม ดูเหมือนเขาจะบ้าคิวหรือเปล่าตอนนี้นะฮะ <laughs> ก็ไม่รู้นะครับผม อย่าเพิ่งไปกล่าวหาเขาเลยนะแต่ว่าแนวนี้คือ buff แดงผมโดนเนี่ย โดนไหมเอ่ยนี่คือคุณจะเวท buff แดงผมทุกรอบเลยใช่ไหมครับโอเคไม่โดนเนาะเล่ามาสวยครับ ผมก็ฟาร์มไปผมเดินอ้อมทำไมไม่รู้นะเมื่อกี้ช่างมันเถอะนะครับผม โอเค อุ้ยเดี๋ยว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 อันนี้ตายนะ บอกเลยว่าอันนี้ตายนั่นน่ะ โอเคโอ้เหลืออยู่ได้ไงก็ไม่รู้นะสำหรับเรื่องของแก๊ก ตัวนี้คือมูราดกับเวเรสก็บวกกันอยู่นะครับ ต้นเกมมันต้องยอมไปก่อนนะเวเรสตัวมันแรงครับ หุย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 อะไรกันอะอะไรขนาดนั้นอะไรจะขนาดนั้นครับฝั่งข้าม ผมไปช่วยมูราดกันนะครับ ในฐานะที่เขาตั้งชื่อเอ้ยแต่ตรงกลางนี่ก็แปลกๆอยู่เนี่ยเกินเกินอย่างนี้ต้องโดนครับตีเรียงไม่สี่ บอกเลยว่าโดนโดน
แกไม่รอดแน่
โดนโดน
ฟิกเกอร์โยก
โดนโดนโอ้โหฟิกนะครับโอเคได้ฟิกก็โอเคครับ ซินอยู่บนนะครับไปซ้อนล่างน่าจะดีกว่านะ จังหวะนี้ ชื่อเอาปูก่อนแล้วกันตัวมันเอาปูไว้ครับเป็น damage เวท วิโอ้โหเห็นว่ะมันเห็นว่ะ มันรู้ดีจัดเลยครับผมวิโดดไม่โดน อุ้ยเชียจัด โอ้ shit ชิบหายแล้วครับทุกคน โอเคครับทะลุกำแพงออกมาก่อน ไม่อยู่แล้วครับ ไม่อยู่แล้วครับ <laughs> ไม่อยู่แล้วครับ โอเค ฟาร์มก่อนนะครับ เอาเลือดคืนมานะครับ ข้อดีของ Keera คือตรงนี้เลยนะ สามารถเอาเลือดคืนมาได้นะครับผม โดยการฟาร์ม creep นะครับผม ประมาณนั้น โอเค ที่เดียหาย ผมว่าเอาฟ้าผมมาเนี่ย นั่นไง มันจะมาเอาฟ้าผมนะ มันเห็นเลือดผมแล้ว เดินสูงเลยนะครับ เดินสูงงี้เพื่อนเราต้องมาปิดนะ ผมว่าเราสวนได้นะครับแฟดเออต่อไป ให้มันเสีย skill หนีไปก่อนนะ มันจะได้ไม่เข้าฟ้าผมนะครับผม ผลิตมาพอดีก็โอเค แต่เรายังเอา object ให้เพื่อนไม่ได้นะตอนนี้ เราต้อง เราต้องห่วงตัวเราเองก่อนนะครับ หรือเอาได้เลยวะ อาจจะได้เลยก็ได้นะครับ เพื่อนล้มหน่อย ฮัลโหลไวโอ เห็นไหมเนี่ย ช้าจัด ทันไหมผมไม่มีผลิตนะ น่าทันอยู่ โอเคครับผม Keera ตัวก็ง่ายๆนะ กดหนึ่งกดสองนะครับผม combo ตึงๆ แต่บางจังหวะกดสองกับหนึ่งก็ได้นะ เพื่อเป็นการยืดระยะเนาะ สำคัญคือเหยียบให้โดนนะครับ ตัวมันจะเก่งก็ต่อเมื่อเหยียบโดนนะครับ แต่ตัวนี้สวยอยู่ แก๊กดูสวยจัด แบบนี้ครับ โอ้ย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 อ่าหยาบ อุ้ย แต่ดึงสวยครับ แล้วก็เอา เอสคิวมาเพื่อจังหวะแบบนี้เลยนะ <laughs> เพื่อมีปัญญาคิวคิวเองละกันอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่รู้นะ แต่ที่รู้มูราดตอนนี้กำลังมาครับ เจอเวเลส อุ้ย ผมไม่ต้องมาก็ได้นะเนี่ย สุดยอด มูราดตึงครับผม สมแล้วที่ตั้งชื่อว่า Keera จะครองโลกนะครับ <laughs> อวยกันเองเข้ามานะ ช็อตนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวขึ้นโลกีเคยก่อนเนาะนะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บผลิตเรายังไม่แรงนะ เพราะยังขึ้นมอนเตอร์เบนไม่ได้นะ จริงๆแล้วคือโดยปกติผมจะขึ้นมอนเตอร์เบนก่อนนะ แต่เกมนี้คือต้องเอามาเดินเกมก่อน เพราะว่าดูเหมือนต้นเกมเมื่อกี้นี้คือมัน มันเหมือนมีประเด็นเยอะไง เลยต้องออกรองเท้ามาช่วยเดินเกมก่อนนะครับ โอเค ตัวนี้โดน โดนหรือเปล่า ผมว่าโดนนะเนี่ย ผมว่าแก๊กโดนนะเนี่ย จึ๊บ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 อืม ได้หนึ่งครับผม โอเค ติดตัวไป อู้ สวยครับ อืม เพื่อนตายอยู่ดีครับ โดนอะไรไม่รู้ นี่ ผมห้อยรูนคีมาด้วยนะเกมนี้ โอ้ เพื่อนตายไหม เขาดันป้อมแน่ๆเลย ไม่ดันว่ะ เขาน่าจะรู้ดีนะครับ โอเค สูซูไม่โดน เป็นกลางคีปดันพอดีป่ะ อุ้ย แก๊กต้องรีบไปครับ แก๊กอย่างนี้เล่นเวทปะเนี่ย <laughs> ไม่รู้นะครับ เผื่อจะช่วยเคลียร์ wave ได้ถ้าเขาออกเวทอะไรอย่างงี้ แต่จริงๆไม่ต้องออกเวทก็ก็แรงอยู่แล้วนะครับ แก๊กมันก็มี damage อยู่แล้วจากพลังแฝง เอ่อ รากไม้นะครับ แรงมาก แรงตามเลือดอะไร รากไม้อะ เลนบนไหวไหมเอ่ยแต่เลนล่างผมว่าไหวแล้วนะตอนนี้มูหลานน่าจะชิลแล้ว แต่มันอาจจะพลาดได้ครับผม ก็ต้องลองดูโอ้เดี๋ยวแปะเข้าไปลงสุดีจัดเลย เดี๋ยวน่าเห็นผมละผมไปฟาร์มก่อนดีกว่า ค่อยมาแกะอุ้ยล่างสองตัว อย่างนี้ไม่รอดครับอุ้ยแต่ได้คิวหนึ่งก็โอเคนะ เฮ้ยเรารอดด้วยปะเนี่ยผมว่าไม่น่ารอดนะ เดินไปกลางแล้วกันนะครับ เรียกเขามากลางสักตัวหนึ่งก็จะเป็นเรื่องที่ดี นะครับ เมจเขาอยู่บนนะผมตีกลางเลยล่างผมปล่อยแตกเลยครับผมจังหวะนี้ แล้วผมไปเดินบนต่อด้วย เฮ้ยเพื่อนเราโดนว่ะต้องไปต้องไป แต่ปิดเรื่อยๆน่าจะได้อยู่ครับตอนนี้ warp อยู่ไหม warp ไปแล้วนะตัด wave หลังป้อมได้เลย อืมประมาณนี้ เขาจะมี wave ชนนะ ผมก็ตีตีป้อมไปครับ ไปโอมาตีได้เลยเนี่ย โอเค เกือบแตกโอเคแตกครับผมสวย ถือว่าเอาบนแลกล่างไปนะแล้วก็ได้กลางด้วยคุ้มอยู่ อาจจะได้มังกรด้วยซ้ำนั้นเนี่ยโอ้ยผมกดสองไม่ทัน กลางบวกกันว่ะ ทันปะวะ เฮ้ยโหสวยครับไม่ต้องทำไม่ต้องช่วยอะไรเลยสวยจัดสวยจัดโอ้แต่แก๊กตายนะเนี่ยไม่น่ารอด เฮ้ยเดี๋ยวแฝงเข้าไปแทงให้โคตรตึง ผมว่าแก๊กตายนะเนี่ยถ้ายังอยู่ต่อ ระวังโดนโป๊กเด้อเอลสูมันแรง เอลสูตัวนี้ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ จืบจืบโอเค เหยียบโดนคือปางตายครับผม เอาอันนี้ตายเลยครับอันนี้ตายชัวร์ครับ <laughs> ตัวบางคือตายชัวร์นะถ้าเหยียบโดนมีของสามชิ้นนะครับ โอเค มาครับเกมนี้ซินแลดูเกิดอยู่นะเนี่ย ผมก็เดินเกมตามสไตล์ผมไปนะคีร่า ที่เห็นลงคลิปช้า ก็คือผมไปฝึกซุ่มมานะคีร่า ตัวมันได้ buff มาไงมันเลยผมมองผมเลยมองว่าตัวมันน่าเล่นมากนะครับผม เป็นหนึ่งในตัวที่ใช้ลงแรงผมว่าดีมากเลยนะแล้วก็เทคนิคคือก็อย่ากาง ulti เยอะนะครับผมใช้มั่วๆไปได้เลยครับ <laughs> ผันลงผันแพงไว้เดินเกมให้ไวกว่าฝั่งตรงข้ามนะครับผมนี่คือเทคนิคการเล่นของผมนะไม่รู้เหมือนกันว่าคนอื่นจะเป็นยังไงแต่ผมคิดว่า ใช้อ้าวตายดีครับ <laughs> หายเลยนะฮะโคตรแรง คือใช้แบบมั่วๆไปเลยครับเดินเกมให้ไวผมว่ามันเป็นอะไรที่ดีอยู่ อ้าวอันนี้ตายนะครับอุ้ยรวบไปปึ๊บ สวยมาก โอเค ผมกดแข่งลบแรงลบ โอ้โห ไม่น่ารีบเลยว่ะ ไหวอยู่ สวยครับ แก๊กตึงว่ะช็อตนี้ โอ้เมื่อกี้ผมกดแข็งหลบ ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเจอ ซีซีรัวๆนะครับผม เช็คพลาดไปนิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ รีบวิ่งไปดีกว่านะ เลนกลางมันจะมีประเด็นหรือเปล่า มี creep นะครับ โอเค รีบเคลียร์ให้เดอะแฟตดีกว่านะครับ คืออย่าไปประมาท creep รถถังนะ มันตีแรงมากนะครับ ปล่อยไว้ตัวเดียวนี่ผมว่าครึ่งหลอดได้เลยนะ เออ ยิ่งสองตัวผมว่าแตกเลยนะป้อมอ่ะ เออ ถ้าไม่เคลียร์นะครับผม ก็ระวังไว้ให้ดีแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา dark เราก็เอามังกรครับชิวๆอย่าไปบวกกันเด้อ แล้วไม่ไปดึงมันแล้วทำไมเล่า เฮ้ย ตัว damage ไม่อยู่ ตัว damage เราไม่อยู่ อุ้ย ลิเลียนาตายไหม ไบโอโลฟีอยู่แล้วเนี่ย โอ้เช็ดเช็ดเช็ดมูลาทำอะไร ผมว่าเราเล่นไม่ได้แล้วเนี่ย โอเค ได้อยู่ <laughs> ตีปกติหนึ่งทีตายเลยนะครับผมเมื่อกี้ แรงนะครับเอาจริง ออกเซเวเฮเดอร์นะครับ มันแรงมาก โอเค ไฟฟ้าเขาน่าจะไม่เอา ไม่มีแล้ว โอเค เอาแดงเราก็ได้ ไปครับ ขอแล้วกันนะ แดง ไฟโอตอนนี้ยังไม่เกิดมากนะครับ เราใช้เองคุ้มกว่า ใช้สโลใช้เกี่ยวได้ เฮ้ย โอ้โหดีจัด โอเค ต้องรีบฆ่าก่อนเพื่อนโดนนะครับ ไม่งั้น มันจะเอาเอาสุดแน่เวเลสอะ เห็นหน้าคือใส่ โอเค เฮ้ย สวย มูลาดสวยจัด แตกสวยครับ โอ้ แต่กดล้างว่ะ อืม ซินอยู่ขวานะ ระวังตรงนี้ไว้ วอร์ดออก มาด้านบนดีกว่านะครับ โอ้ เดอะแฟตโดน โอ้ เดอะแฟตตอนนี้มั่วเลยครับ position ไม่ดีครับ ตายชัวร์ เฮ้ย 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 แล้วกลับไป โอ้โห อย่างนี้ก็ตายดีครับ แต่ลิเลียเข้าไปล้วง แต่ว่าลิเลียโดนแก๊ก แล้วแก๊กทำไมยืนนิ่งวะ เอา เรียบร้อยครับผม อันนี้นะโยนนะ แก๊กยืนนิ่งเรียบร้อยเลยฮะ แบบนี้ โยนจัด นี้เราสร้างเสียป้อมกลางเลยเนี่ย เคลียร์ไม่ได้ ถ้าเคลียร์ต้องเคลียร์คนเลย และแก๊กไปยืนนิ่งช็อตนี้เรียบร้อย รอเพื่อน รอเพื่อน ต้องแบบรอเพื่อนนิดนึงนะฮะ ตายครับ ตัว ตัวอึดก็มาดิครับ ตายหมดครับผม คีร่ามันแรงมากนะ ตอนนี้ เขายังไม่ออกทอยกำลังขึ้นอยู่ อุ้ยพลาด ไม่สู้เจ็บ อ้าว อย่างนี้ เรียบร้อยครับผม อันติผิดทาง เมากาวนะช็อตนี้ อุ้ย สับๆผมมาดักเงาชัวร์ หืม โอเค ต้องสวนครับ เวเลสมันใส่สุด ซินมันเกิดอยู่แล้วนี่มันแลกเลือดผมไปแล้ว แก๊กออก อืม กลับมาแล้วมั้ง กลับมาแล้วเน็ตน่าจะกากนะเมื่อกี้ โอเค เรื่อยๆครับผม เพื่อนโยนแต่ผมจะไม่โยนตามครับ คอนเซปต์นี้ โดนไหมนะ โดนไม่โดนนะ ไม่เป็นไร ผมเกิดอยู่นะเกมนี้ผมสู้ได้ทุกตัวครับผม เก้าพันละ ไป เรื่อยๆมาเรียงๆ อือฮึ มังกรได้ครับ แก๊กเล่นทำไมเนี่ย ถอยมาแก๊ก ถอยยาวเลยแก๊ก ถอยยาวเลยแก๊ก โอเค หนีก่อน อุ๊ย โห โดนดักเงาแล้วเนี่ย ต้องดึงนะเนี่ย ดูดใครเนี่ย ตายครับ แทงเขาตายนะ แต่ว่ามูราดมั่ว อุ๊ย สวยจัด โอ้ย สวยมาก สวยมาก หยาบแล้วครับ ชุดเดียวไม่ตาย
Nope.
โห กดระเบิดครับผม ฆ่าได้เจ็ดตัวพอดี เศร้าจัด กดระเบิดไปแล้ว โอเค ไม่เป็นไร ปึ๊บ เวเลสมีเกิดละ มันออกไวขนาดนั้นเลยเหรอ มีเกิด สิน <laughs> ไม่มันกดไปแล้ว มันมันกดไปละ บอกกัน กดไปละ มันกดไปแล้ว ระเบิดตัวเมื่อกี้ เห็น เห็น ก็เห็นเห็นกันอยู่เพื่อน เดี๋ยวเอาแท้งเลยเพื่อน ใจเย็นดิ ตาย รวบสวยอยู่ ซินมันฟรีนะเนี่ย โห ต้องถอยวะ ผมเข้าสุดไม่ได้ครับ ซินกดแรกเลยไปแล้ว โอเค <coughs> ถ้าได้ซินน่าจะชนะเลยนะเกมนี้ ได้อัลติออฟละ เฮ้ย เปิดจริงเหรอ ใจเย็นดิพี่ พี่ชาย เกมนี้ผมเคาน์เตอร์อาต้าด้วยนะ อาต้ามันวางกำแพง ผม ผมมุดกำแพงได้ครับ <laughs> เฮ้ย อันนี้โยนนะเนี่ย โอ้โห ผมว่าตาย ดึง ต้องดึงสวนนะ เป็นผมผมดึงสวนนะ จอดเมื่อกี้ โอ้โห โดนบุกอย่างหนัก ต้องหาวิธีการล้วง โห มูลาดมั่ว มั่วไหม แลดูมั่วๆ แลดูเล่นยากครับ เฮ้ย ดึงมา มูลาด จะตายเอานะมูลาด เชี่ยแล้วผมแข็งทำไมวะหยาบแล้วครับ
くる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 。
โอเคได้อยู่ กด step ไปเรียบร้อย double triangle นะผม เขาเรียกท่านี้ว่า double triangle maze นะฮะ น่าจะพอได้อยู่นะทำบนกำแพงได้แล้วดึงโดน โอเคหนีละอุ้ยฟิกมาสับ ให้ผมว่าเราคุมของได้เรามันหน่อย คุมของได้อยู่ ต้องรวมครับ ซินอยู่บนโอเคสวยครับ ระวังลิเลียตัวเดียวพอลิเลียอยู่นู่นโอเคมุหลาไปเทคไปสวย นี่ก็เลยแค่เอลสูละ โอเคได้ครับสวย เกมนี้ตึงอยู่เนี่ย <laughs> แต่ก็ได้โชว์เยอะครับเกมนี้ ถือว่าเป็นข้อดีไป ตาตายไปอุ้ยสับสวยครับ โอ้แต่เงาเงาอยู่กับ โอ้เงาอยู่ใกล้ไปหน่อยนะพูดตรงๆต้องไปดันบนครับ โอเค ไม่ต้องมาแล้วเพื่อนเราดันคนเดียวไหว ต้องรอครับรอเมื่อไหร่เกิดเราค่อยเปิดคองนะตายตัวเดียวโอเคครับ มันต้องเปิดคองเนาะ รอดวงเอลสูผมมาได้เลยช็อตนี้ไม่ดึงสวยครับ ใจเย็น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 กลับมาก่อน ถอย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 คุณกดผิดกดถอยกดโจมตีเฉยเลยโอ้ ชิปหายผมเข้าผมตายเนี่ยนั่นไงตายแล้วหนึ่ง หยาบไปช็อตนี้ ตายสอง โอเคเกิด ตายสาม สวยครับโอ้ไม่ได้คอร์คิวอ่ะ ต้องช็อตช็อตนี้เลยต้องโชว์ครับผม โอ้ ไม่ไหวอ่ะ โอเคเรียบร้อยครับผมโหเหนื่อยอยู่นะเมื่อกี้ซินมีเกิดแลกเลือดไปแล้วด้วยนะครับผม โอ้โหดีนะเขาไม่มีระเบิดตัวนะครับผมใช้ไปตอนตอนนู้นแล้วนะครับผม โอเคจบคลิป โอ้โหถือว่าได้โชว์ไปเยอะครับแต่ก็เหนื่อยเยอะเหมือนกันนะเกมนี้ ทีมเราไปโยนกันหลายตัวเหมือนกันแต่ผมก็ถือกตินะคือถ้าทีมโยนเราก็ต้องอยู่อยู่ในพุ่มไว้ก่อนแล้วค่อยดักฆ่าเขาคืนนะครับโอเค จบไปเกมนี้นะครับโหเหนื่อยมากเหนื่อยจริงเหนื่อยสมองจัดๆนะเกมนี้ต้องคิดเยอะมากนะครับ สองจุดเจ็ด โอเค เอ็ม วี พี ไปนะฮะ damage ไม่ดีอะไรมากหรอกนะเกมนี้นะครับผมพยายามเล่นที่สุดแล้วนะครับผม รับตกคีร่าเกมนี้อาจจะไม่ค่อยได้เอ่อเรียกว่าอะไรพูด entertain อะไรอย่างนี้หน่อยนะครับผมเพราะว่า ไม่รู้สินะครับ มันดูตึงมากๆเลยสำหรับผมนะเกมนี้นะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนจริงๆแล้วพบกันครับภายภาคหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันครับผม โอเค ลืมลืมบอกเอ่อเรื่องของเซตไอเทมนะครับผม เซตนี้เลยนะ อันนี้คือได้ได้เห็นเซตเต็มเลยนะครับผม เอาจริงคือ late เนี่ย ก็ซื้อเกิดได้ซื้อเกิดดีกว่านะครับ แต่ว่าตอนนี้คือผมคิดว่าออกแข็งไปก่อน เพราะว่าถ้าเราเสียเกิดตั้งแต่ตอนต้นๆเอ่อ late อะต้นๆของ late เข้าใจปะ <laughs> มันไม่ค่อยคุ้มนะครับ เพราะว่าเกิดมันใช้ได้แค่สองรอบต่อเกมเนาะ เราออกเป็นแข็งดีกว่าตายแล้วก็ยังเกิดมาเออเล่นได้ต่อนะ <laughs> Keera จะครองโลกเชิญเราต่อคิดดูแล้วกันนะผมบอกแล้วตัวมันเก่งเขาเลยต้องตั้งชื่อขนาดนี้นะฮะอ่ะแล้วก็พลังแฝงนะครับผมพลังแฝงแล้วก็เอ่อแป๊บนึงนะ เซตนะครับตัวของ Keera นะครับ พลังแฝงผมใช้เป็นตัวของเอ่อ Curse of Death นะครับผมเนาะเอามาปิด damage นะเวลาใช้ skill ครบสามรอบเนี่ยสามครั้งโดนศัตรูเนี่ยนะครับ ซึ่ง Keera มันทำไม่ยากก็แค่กดหนึ่งกดสองตีสามทีก็ครบแล้วนะครับผมอ่าแล้วก็ตัวของ Deadly Claw นะครับเป็นอันรองลงมาเนาะแล้วก็อันอันแรกสุดก็จะเป็น Raging Inferno นะครับคือเวลาตีปกติจะสร้างความเสียหายเวทด้วยนะครับ แล้วก็ตัวของด้านขวาเนี่ยจะเป็นตัวของแข็งนะครับ คุณจะเล่นเป็นสายนี่ก็ได้เอ่อเป็นเอ่ออะไรนะ Recovery Plus เนาะแต่ว่าผมว่า Keera มันเป็นตัวที่คู่วงในบ่อยนะครับ การที่ใช้แข็งเนี่ยมันใช้หลบได้หลายจังหวะเลยนะครับ combo กับ skill สอง Triangle Maze เนี่ย ถ้าทำดีๆนะหลบได้สามจังหวะเลยครับ คือใช้ combo Double Triangle แล้วก็บวกกับแข็งเนี่ย บอกเลยว่าโคตรโหดนะครับ หลบได้สามจังหวะ <laughs> อีกฝั่งเสีย skill ไปเยอะครับผมพูดตรงๆนะ เล่น Keera ต้องทำให้อีกฝั่งเสีย skill ไปเยอะๆก่อนนะครับ แล้วก็สวนเขานั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็สุดท้ายคือ Gunslinger นะครับผม ก็อันนี้ก็ basic basic เลยคือเมื่อฆ่านะครับเอ่อโดยที่ไม่ซ้ำตัวเดิมนะครับ จะทำให้พลังโจมตีและพลังเวทเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งเหมาะกับ Assassin อยู่แล้ว Assassin มันได้ฆ่าอยู่แล้วเนาะเออนะครับ rune นะครับ อันแรกใช้เป็น Rage เนาะเพราะว่า Keera เนี่ยนะครับ เวลาคีเป็นเวทเนี่ยมันโคตรแรงเลย แรงแบบแรงเวอร์มากนะครับ ต้นเกมเนี่ยได้คีเป็นเวทขึ้นมานี่ร้องนะครับแท้งยังร้องเลยนะครับสังเกตได้ว่าเกมนี้ผมก็เล็งแท้งค่อนข้างบ่อยนะครับผมโดยเฉพาะตัวของอาต้านะครับเวเลยก็กึ่งแท้งนะมันออกทอยด้วยนะครับผมเออผมก็ยังเล็งมันเลย แล้วมันก็ combo ชุดเดียวหายนะครับผมเออนะครับ ก็เพราะว่าผมเนี่ยรวยมากๆเลยเกมนี้นะครับ แต่คนอื่นอาจจะไม่รวยนะเกมเนี้ยแต่ผมคิดว่าผมมาตังนำเขามากๆ ผมเลยคิดว่าผมกล้าเข้า แต่บางบางจังหวะก็เข้าเข้าไปแล้วก็เข้าสุดแต่ไม่ตายนะครับ ก็มีเหมือนกันนะ ก็อันนั้นก็เสียวๆอยู่นะครับ อืมประมาณนั้นเนาะ อันที่สองใช้เป็น Spirit นะครับ ก็ใช้เป็นความเร็วโจมตีความเร็วเคลื่อนที่นะ เพราะว่าอย่างที่เห็น Keera เป็นตัวที่กด ulti ต้องเดินเกมให้ไวนะครับ เราจะต้องมีความเร็วเคลื่อนที่ แล้วก็ความเร็วโจมตีเอามาใช้กับ combo กับ skill สองนะครับ ที่บอกเลยว่าบางทีเราได้ใช้ในการตีป้อมด้วยนะครับผม แล้วก็ในการตีระยะไกลก็มีเหมือนกันนะครับ สุดท้ายจะเป็นตัวของ Strength นะครับ ก็คือมีเจาะเกราะเวทให้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ แล้วก็มีตัวของความเร็วโจมตีด้วยนะครับ รองเท้า optional นะครับ ถ้าเจอ ซี ซี เยอะๆ ผมแนะนำเป็น <laughs> กันเวทเถอะนะครับ safe กว่าเยอะนะครับ บางทีเรากดสามเหลี่ยมหลบไม่ทันอะไรอย่างนี้ เราก็จะโดน ซี ซี เอานะครับ ก็แตกพ่าย แต่ว่าอันนี้ผมเล่นแรงเลยเกมนี้นะครับผมก็เสี่ยงๆไป High risk ก็ high reward ครับผมนะ ประมาณนั้นเนาะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะ ขออภัยจริงๆที่คลิปนี้มันไม่ได้ entertain หนักอะไรขนาดเหมือนคลิปก่อนๆนะ แต่ก็ได้โชว์ไปเยอะอยู่เหมือนกันนะสำหรับคลิปนี้ โอเค ต้องขอตัวลาไปก่อนครับทุกคนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันครับผม